ครับ พี่เดียวเก็บละอ่ะใส่บอสเราครับเจอกันหรือเปล่านะฮะอยากตื่นเต้นอย่างนี้ติดต่อพี่เดียวได้เลยนะโอ้นี่หมายเดียวครับ หมายเดียวนะนะโอ้โห
หาพี่ไก่อย่างเดียวนะ ตะกี้ขอนี่ง่ายอย่างเดียว
คอกชะโดรู้น่ะ คอกชะโด
ก็ไม่มีตัวอ่ะ ก็มีตัวว่ะ
นะน้ำไหลมีคอกชะโดครับโอ้ย
เอาเลย
โอ้ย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 เอาละเว้ยเอาละเว้ยไอ้ยังมูละเฮ้ย โอ้ ไอ้ยังล้ำเลยเนี่ย
เต็มปาก
โอ้
สวยๆครับ
กินอ่ะกินอ่ะ นี่
ป่าน้อยมันจะไปอยู่แหดท่าน ป่าซอยป่าอันน้ำบีน่ะ
ครับ
ป่าชะโดมันมีเข้าหรอกโยนไปเพิ่น
ไปก็ไปนะบี้
ป่าน้ำบีป่าขาวๆตัว
ไปน้ำบี้
บ้านบ้านเชียงใหม่เฮาเพิ่นฮ้องปากเก๋า
น้อยๆอ่ะ
นะครับ ไปหมายแรกครับนะนะเดี๋ยวไปคุยกัน ในนู่นแหละ โอ้หมายแบบโคตรธรรมชาติอ่ะ
ไอ้จะบอกจุดตีเนาะ บอกอยู่ก้นหินเนี่ยตีได้เลย
โหเดินสวนน้ำขึ้นไปเลยอ่ะกำเดียว
เพราะอันนี้มันเลาะอยู่ข้างนี่ก็ตีไปอ่ะ
อืม สำรวจหมาย กับ พี่เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดหมายกันที่นี่นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้รอฟังข่าวดีนะฮะพี่เดียวเราเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ Facebook อะไรให้นะครับเดี๋ยว พี่เดียวจะเป็นไกด์ครับนำตกปลากระสูบวันนี้ นี่ชุดแบบ stream เลยฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู โอ้ยเหนื่อยเว้ยโอ้ดูแว่นทุกคนฝุ่น <laughs> ไปเดี๋ยวตกปลานะครับค่อยว่ากันเอา ขอ popper ด้วยเหรอ โอ้ลึกกว่านี้นี่ เอาเอา ห้ามเปียกแล้วครับป้อ โอ้ โอ้ เปลี่ยนแนวก่อนเปลี่ยนเกิบก่อน มีเดียวตัวที่สองไอเดียวโชว์หน่อยเนาะ โชว์หน่อยเนาะเอาใส่ใส่ไปแล้วเหรอ ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วโอ้เนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหม อู้ไซส์กำลังทอดเลย เดี๋ยวก่อนสักพักหนึ่งสปูนก่อน เอาครับผมก็โดนนะนะนี่ ผมก็โดนผมก็โดนผมก็โดน นะครับผมก็โดน นี่ กระสูบเล็กครับนี่ micro spoon โอ้ยโอ้ย มุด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  นี่มันแน่นอนจริงๆเลยที่นี่นะ เอาละครับนะนะ มันกิน sinking ทุกคน มะนาว sinking โอ้โหดูมานี่ม้วนมาเลยครับ <laughs> ตัวนี้ม้วนมาเลยฮะนะนะ <laughs> sinking sinking จับทางได้ละ sinking ลงไม้เดียวเอาเลยครับ ทุกคนมาแล้ว โอ้โหปลาที่นี่แรงดีมากครับ สาย stream นี่ไม่ควรพลาดเลยนะ มาแล้วตามมาแล้ว จนได้ครับ โอ้ สีละ สีละโอ้โหนี่หมายเดียวครับ หมายเดียวนะนะ ติดต่อมาเลยนะฮะเดี๋ยวพี่เดียวพามา ถ้าใครอยากได้บรรยากาศ stream แบบนี้นะฮะแต่ปลาไม่ใหญ่ครับแต่ไซโลมีน้อยเดียวเนาะ ไซโลมีนะครับ ไซโลก็มีนะนะ โอ้โห
หาพี่ไก่อย่างเดียวนะ ตะกี้ขอนี่ง่ายอย่างเดียว เออ ใส่โลต้องนั่นน่ะผมเอายิ้มดัดเอา
คอกชะโดรู้น่ะ คอกชะโด
ไม่มีตัวว่ะ ไม่มีตัวว่ะ
นะน้ำไหลมีคอกชะโดครับ เอาเลยเอาเลยไอออนเอาเลย
เรียกเยอะวะ
เอาเลยเนี่ยผมจะทุ่มมั้ยเนี่ย ห้ามไม่ห้ามห้องห้ามขอคืน ติดปากว่า โอ้ เอาละเอาละ นี่ผม ซิงกิ้งตีให้ครับจุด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  เดี๋ยวเก็บเหยื่อก่อน โอ้เป็นหาดอะด้า ฮัน ไหลป่าน้อยบุญ อืมสุดละ
ซ้อมแล้วกัน
คือบวยเรียบไม่เหรอ อ๋อ
รับผมนี่จ้าอยู่
โอ้ย
เอาเลย
โอ้ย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 เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาอย่างมูละเฮ้ย
พูดกันเนี่ย
โอ้
จะดู
สูบกระสูบกระสูบหันขี้ค้างแล้ว
เออกระตุกกระตุก
โอ้หันละ
หันยัง หันได้ยังคีบอ่ะคีบอ่ะ
หันละเรียบร้อยละ อุ
มีไซส์
้
ไซส์เขาเรียกว่าไซส์สวย
ย นี่ใส่สวยแล้วเนาะ นี่ประมาณนี้ครับนะ stream stream คนเยอะอยู่คนเดียว <laughs> เออสำหรับคนที่ชอบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง Facebook พี่เดียวให้นะครับลองติดต่อเข้ามาดูแล้วกันนะครับ แกกำลังจะเปิดหมายนะนี่มาเช็คหมายครับ เนี่ยให้ดูปลา สองกระชังนะ นี่พี่เดียวครับที่ผมได้เมื่อกี้ฮะเราของพี่วินนี่มาเลย ติดต่อมาได้เลยนะครับ ไป นะ นาคใหญ่ครับ อุ้ยหายากครับนะนะปลาต้นน้ำอย่างนี้นะ นี่ต้องมีแต่ต้นน้ำครับอย่างนี้นะสนากสนาก นี่นี่ครับนะสนาก
เขาเคาะมือนิดเดียว แรงเพราะเพราะมันไปทั้งรันมันเหนื่อยเขา
พี่วินได้อีกแล้วครับ ปลามันหลบอยู่ เอาแล้วครับ แล้วครับ เฮ้ยสนากครับโอ้ยเยอะเลยเว้ย เอามั่งเอามั่งเยอะอย่างนี้นะครับ
เอามาไว้วะ
นี่ น้ำไหลต้องอย่างนี้ครับ
น้ำไหลครับเราไม่ต้องเยอะครับเราเราเราไม่ต้องเล่นอะไรมาก
นี่เอาก่อนเอาก่อน
เรื่องเรื่อง
เอาเลยครับไอวิน นี่โชว์นะครับโชว์หน่อยครับ นี่ ประมาณนี้ครับไซส์นี่
ใส่น้ำแข็ง
แต่ปัญหาผมคือไอ้อย่างเนี่ยไม่ได้เนี่ยไอ้อย่างล้ำเลยเนี่ย โอ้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  นี่ เยาวชนลำปาง อืม ไป บาทเนี่ยเนอะ บาทนี่เอาเรื่องเนอะ เออหมายนั่นนี่ครับ โอ้ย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  ถ้าเตียวในน้ำอย่างเดียวนี่อิดละ
ลงหน้านี่ไหม ไซส์สวยครับ หันออกเพื่อนมันตัวมาหันออกตีแม่ตีแม่ เต็มปาก
อ๋อ
สวยๆครับ
เอ้ยเอ้ยมีไซส์เหรอไอเดียว เอ้ยมีไซส์นี่ว่ะ เอ้ยพี่เดียวโดนอีกแล้วครับ เฮ้ยตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์มีไซส์มีไซส์อันนี้ อันนี้ไม่เล่นครับต่อเบ็ดขึ้นให้กันก่อนนะ
หันตัวยัง
ยังยังยัง ยังยังยัง ใหญ่เลยเนาะเอ้ย เออเยี่ยวสดหรือยังครับเออเยี่ยวสดเลยครับอืม เอ้ย
ก่อน ตัวสีส้มตัวใหญ่เลยได้แหละ
ใช่
ใช่ละ
หันทางวะ
หันแวบแวบ แต่อยู่ลึก ท่านหางนี่สามขีดแล้วเนาะ <laughs> ท่านตัวที่เป็นโลอยู่
รู้
<laughs> ห้ามรุดนะรุดใหญ่ๆเนอะ
เออรู้เป็นยังไง
<laughs> เออนี่บอสของแต่ละโทฟี่วันนี้ละ
โอ้แน่นอนแน่นอน้
โอ โลครึ่ง
โอ้โห
ต้องมีแล้วครับ
แม่เฮ้อ
ทีแรกนึกว่าเล็ก ผมไม่ได้กดอัดตอนพี่เดียวเยอะนะครับ หือแม่เฮ้ยใหญ่เด้อนี่นะ
โอ้โห
ผมขอกีบได้หรอไอ้เดี๋ยว
เดินไปเลย เอาเลย
<laughs> จะบริหารความเสี่ยงอ๋อ ถ้าหลุดก็โทษผมได้นะแต่ถ้าเจอเองตักเองนี่ มามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยววุ่นวายพี่เดียวเองครับ ถ้าเยอะเองตักเองความผิดอยู่คนเดียวนะ <laughs> เออใหญ่ครับนะมาเดี๋ยวผมจะช่วยพี่เดียวไปวุ่นวายให้
เดี๋ยวเอาลากลากขึ้นฝั่งเลยลากขึ้นฝั่งเดี๋ยว
นะคิดว่าผมจะ เอากระแทกปากหรือว่า อันนี้ก็ได้นี่ตื้นนี่เดี๋ยวผม
เราไม่ต้องนะครับเพราะกระสูบมันอ่อนแล้วนะครับ
<laughs> ผมขอกีบได้หรอผมกีบได้ นี่ โทฟี่ของผม <laughs> โล
นี่ครับ
โลต้องมีครับ
สวยงามสวยงาม
อื
คือบอกกันคือบอกกันไปบอกกัน
ม
ตัวน้ำไหลนะครับคันอ่าสามแปดนะครับสาย ศูนย์จุดสี่ ช่องหน้ายี่สิบ นี่นะครับ
อืม ขอขอขอดูเหยื่อหน่อยได้ครับ เอามาด้วยนะ
กระสูบน้ำไหลมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับ
สีเข้มมากเลยนะสีทองเลย อ่ะใครอยากเจอบรรยากาศนี้ ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมทิ้งเฟซทิ้งอะไรพี่เดียวให้นะครับแกกำลังเปิดหมายครับพาน้าๆนักตกปลาเข้ามากันอยู่นะครับนะ
ครับ
สายนี้เลยนะมา ลองมาลุ้นดูครับว่า จะเจอกันหรือเปล่านะฮะอยากตื่นเต้นอย่างนี้ติดต่อพี่เดียวได้เลยนะครับ อ้าวโดนแล้วเว้ย ว้าว มาแล้วนะนะ สปูนสปูน โอ้โห มันทิ้งตัวไปกับน้ำครับ อืม เฮ้ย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  โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องใช้นี่ กำลังห้าวเลยครับ อ่ะเริ่มเก็บปลาแล้วนะครับ วิดีโอเก็บละอ่ะใส่บอสเราครับไปละไปละไปละ ก็วันนี้ผมขออนุญาตทิ้งท้ายกับที่นี่แล้วกันนะครับที่นี่สนุกมากสำหรับคนนี้อยากมาตกปลาอย่างนี้นะครับอย่าลืมเดี๋ยวผม แปะ Facebook พี่เดียวให้นะครับแล้วก็ลองติดต่อมาสอบถามดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอะไรยังไงกันบ้างนะครับ แต่ในราคาที่หลักร้อยแน่นอนถ้าคุณอยากได้หลักพันก็บอกเดี๋ยวเราจะจัดให้มันแบบสนุกสนุกเลยมาครับไปเดียว
ครับผม
เราไป
ได้ครับผม
ปีนเขา
บินหน้าผา
ปีนหน้าผา โดดบันจี้จัมต่อทริปละหมื่นก็มี <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ฝากกด subscribe เราด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันทริปต่อไปเราจะไปที่ไหนหรือว่าจะกลับมาซ้ำหมายวิดีโอนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกัน ว่าเราจะไปสนุกกันที่ไหนต่อวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเดี๋ยวขับรถกลับเชียงใหม่แล้วครับ เจอกันนะทุกคน